นอกจากนี้แล้วก็ยังมี ฉลองพระบาทเชิงงอนค่ะ ฉลองพระบาทมีที่มาจากเกือกแก้วซึ่งหมายถึงแผ่นดินอันเป็นที่รองรับเขาพระสุเมรุราชและเป็นที่อาศัยแก่อาณาประชาราษฎร์ทั้งหลายทั่วแว่นแคว้นขอบขันธสีมา ฉลองพระบาทเชิงงอนนี้พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นเป็นเครื่องราชกกุธภัณฑ์ตามแบบอินเดียโบราณเจ้าพนักงานนำฉลองพระบาทเชิงงอนสอดสวมถวายตามราชประเพณีในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกค่ะ ฉลองพระบาทเชิงงอนมีความหมายถึงแผ่นดินที่พระเจ้าแผ่นดินทรงปกครองพระราชอาณาเขตและราษฎรจะได้ทำมาหากินบนแผ่นดินนี้โดยปกติสุขทั้งหมดนี้ก็คือเครื่องเบญจสิริราชกกุธภัณฑ์เครื่องแสดงความหมายความเป็นพระราชาธิบดีของพระมหากษัตริย์ในพระราชวงศ์ไทยค่ะ
และหลังจากที่พราหมณ์เบิกแว่นเทียนสมโภชนพปฎลมหาเศวตฉัตรสิริราชกกุธภัณฑ์แล้วนะครับพนักงานประโคมของชัยสังแตรบันเดาะและดุริยางค์หลังจากนั้นพราหมณ์จะเจิมนพปฎลมหาเศวตฉัตรโหรจะเป็นผู้ผูกผ้าสีชมพู และหลังจากนั้นนะครับจะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงพระสุหร่ายเครื่องราชกกุธภัณฑ์และพระราชกลัญจกรพระครุฑผ้าทองคำประจำรัชกาลครับ สำหรับพระครุฑผ้าทองคำประจำรัชกาลนั้นเป็นตราประทับสำหรับเอกสารสำคัญนะครับโดยเป็นองค์ที่สร้างขึ้นมาใหม่เมื่อคราวพระราชพิธีกาญจนาภิเษกเมื่อเดือนมิถุนายนปี 2539 ในโอกาสที่ทรงครองราชย์ครบ 50 ปีโดยใช้แทนองค์เดิมที่มีมาตั้งแต่ต้นรัชกาลครับ ปรากฏเป็นที่น่าอัศจรรย์ใจนะครับเพราะว่าในระหว่างประกอบพิธีเวียนเทียนสมโภชนพปฎลมหาเศวตฉัตรนั้น ปรากฏว่าจากบรรยากาศที่ร้อนอยู่นะครับเนื่องจากพระอาทิตย์ในช่วงเที่ยงวันนั้นกลับกลายเป็นเย็นไปด้วย ลมที่พัดมาสร้างความชุ่มชื่นในใจสำหรับทุกคนที่ร่วมในพิธีคราวนี้ครับ
และเมื่อเวลา 12 นาฬิกาที่ผ่านมาทหารบกทหารเรือและทหารอากาศได้ยิงปืนใหญ่เฉลิมพระเกียรติฝ่ายละ 21 นัดด้วยนะคะ ในวันที่ 5 พฤษภาคมนี้ซึ่งเป็นวันที่ได้เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติมีการประกอบการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกตามโบราณขัตติยราชประเพณีจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เปิดปราสาทพระเทพบิดรณวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังเพื่อให้พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการและประชาชนได้ถวายบังคมสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกาอีกด้วยค่ะ หลังจากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินไปทรงพระสุหร่ายเครื่องสิริราชกกุธภัณฑ์ที่พระแท่นนพปฎลมหาเศวตฉัตรประทับพระเก้าอี้แล้วเจ้าพนักงานก็ปิดพระวิสูตรค่ะ หลังจากนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะประทับรถพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงกราบพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์ประจำรัชกาลที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลาก่อนที่จะเสด็จพระราชดำเนินออกจากพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยประทับรถยนต์พระที่นั่งที่พระทวารเทเวศรักษาเพื่อเสด็จพระราชดำเนินกลับค่ะ บัดนี้ได้เสร็จการพระราชพิธีฉัตรมงคล ในพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยพระบรมมหาราชวังแล้วนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจะเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งพร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชร Kitti ยาภาพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธร Kitti คุณ เสด็จออกจาก พระบรมมหาราชวังค่ะ
ท่านผู้ชมคะเป็นที่ประจักษ์กันโดยทั่วกันแล้วว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีสายพระเนตรและพระอัจฉริยภาพในด้านการพัฒนาต่างๆปรากฏแก่สายตาประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ภาพพระราชกรณียกิจที่พระองค์ทรงปฏิบัติ นับตั้งแต่เสด็จขึ้นเถลิงถวัลย์สิริราชสมบัติแสดงให้เห็นถึงพระเมตตาและพระมหากรุณาธิคุณในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่พสกนิกรทั้งแผ่นดินได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสในเรื่องรู้รักสามัคคีมาอย่างต่อเนื่องซึ่งเป็นคำสามคำที่มีค่าและมีความหมายลึกซึ้งพร้อมทั้งสามารถปรับใช้ได้กับทุกยุคทุกสมัย คำว่ารู้หมายถึงการที่เราจะลงมือทำสิ่งใดนั้นจะต้องรู้เสียก่อนรู้ถึงปัจจัยทั้งหมดรู้ถึงปัญหาและรู้ถึงวิธีการแก้ปัญหา รักคือความรัก เมื่อเรารู้ครบด้วยกระบวนความแล้วจะต้องมีความรักการพิจารณาที่จะเข้าไปลงมือปฏิบัติแก้ไขปัญหานั้นๆสามัคคีหมายถึงการที่จะลงมือปฏิบัตินั้นควรคำนึงเสมอว่าเราจะทำงานคนเดียวไม่ได้ต้องทำงานร่วมมือร่วมใจเป็นองค์กรเป็นหมู่คณะจึงจะมีพลังเข้าไปแก้ปัญหาให้ลุล่วงไปได้ด้วยดี ซึ่งพระราชดำรัสรู้รักสามัคคีนี้นะคะประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าสมควรรับใส่เกล้าใส่กระหม่อมและยึดถือปฏิบัติเป็นแนวทางการดำรงชีวิตสืบไป
คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าตลอดสองข้างทางนะครับที่ขบวนรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินผ่านนะครับมีประชาชนประสบนิกร นะครับได้ต่างมารอเฝ้ารับเสด็จ ตั้งแต่เช้ามืดนะครับ ในส่วนของวันฉัตรมงคลนะครับทางรัฐบาลก็มีกำหนดการจัดกิจกรรมเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสบรมราชาภิเษกปีที่ 60 นะครับในแนวคิด รวมพลังใจถวายความภักดีนะครับกิจกรรมนั้นจะเริ่มตั้งแต่วันนี้ครับวันที่ 5 พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ 9 พฤษภาคมนะครับตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาจนถึงเวลา 24 นาฬิกาสำหรับพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนั้นจะมีขึ้นในเวลา 20 นาฬิกา 30 นาทีครับโดยท่านนายกรัฐมนตรีนั้นจะเป็นประธานนะครับ กิจกรรม หลักนั้นประกอบด้วย 9 กิจกรรมนะครับดังนี้ครับคือกิจกรรมแรกเป็นรอยพระบาทยาตราทั่วประเทศนะครับ กิจกรรมที่ 2 กิจกรรมทุกขอบเขตรอยเท้าพ่อขอสืบสาน กิจกรรมที่ 3 ครับความสุขสันต์เสกสร้างให้ใจเบิกบาน กิจกรรมที่ 4 พระราชปณิธานสถิตถิ่นดินน้ำฟ้า กิจกรรมที่ 5 นะครับพระบรมโพธิสมภารสารดวงจิต กิจกรรมที่ 6 นิรมิตทิพขบวนล้วนล้ำค่า กิจกรรมที่ 7 นะครับน้ำพุดนตรีเริงสรานตระการตากิจกรรมที่ 8 มหัศจรรย์ดอกไม้ฟ้าดอกไม้ไฟและกิจกรรมที่ 9 ครับความสุขของคนไทยใต้พระราชปณิธาน ในส่วนของเวทีหลักนะครับ ก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงสถานที่จัดงานนะครับจากเดิมที่จะใช้ตลอดเส้นทางถนนราชดำเนินกลางและในจากหน้ากระทรวงกลาโหมมาถึงบริเวณสะพานผ่านฟ้าลีลาศนะครับโดยมีเวทีใหญ่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนั้น ก็จะเปลี่ยนมาเป็นถนนราชดำเนินครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นนะคะพระองค์ท่านได้ทรงสมพระราชทัยในหลากหลายเรื่องราวด้วยกันนะคะอย่างเช่นปัญหาเรื่องน้ำนะคะเป็นปัญหาที่พระองค์ท่านทรงพระราชทานแนวทางแก้ไขเนื่องด้วยพระตระหนักดีว่าน้ำมีความสำคัญต่อการประกอบอาชีพและการดำรงชีวิตของราษฎรในชนบททั้งน้ำใช้อุปโภคบริโภคและน้ำเพื่อการเกษตรได้ทรงพระราชทานแนวทางแก้ไขปัญหาทั้งปัญหาน้ำแล้งปัญหาน้ำท่วมปัญหาน้ำเสียนะคะ นอกจากเรื่องน้ำแล้วพระองค์ท่านยังทรงพระราชทานพระราชดำริในการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้เช่นการปลูกป่าในใจ คือการปลูกป่าลงบนแผ่นดินโดยมีพระราชดำรัสว่าเจ้าหน้าที่ที่ป่าไม้ควรจะปลูกต้นไม้ลงในใจคนเสียก่อนแล้วคนเหล่านั้นก็จะพากันปลูกต้นไม้ลงบนแผ่นดินและการรักษาต้นไม้ด้วยตนเอง ได้พระราชทานแนวพระราชดำริเรื่องการปลูกป่า3อย่างให้ประโยชน์4อย่าง คือป่า3อย่างประกอบด้วยไม้ฟืน ไม้ผลไม้สร้างบ้านนั้นป่าทั้ง3อย่างสามารถใช้ประโยชน์ได้ถึง4อย่างคือนอกจากประโยชน์ในตัวเองตามชื่อแล้ว